แล้วก็ ทั้งบ้านอาแดงเนี่ยคือเคสทั้งบ้านนะ เล่าให้ฟังหน่อย นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเทียมจุ้ยเพิ่มหรืออาแดงมาจากโคกสลุงโมเดลนะคะ แล้วก็ชอบมากสำหรับชื่ออาแดง ที่คุณรัชกิจเรียกนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะจะเอาโรคอะไรดี อาจจะเอาโรคอะไรก่อน
อ่า
ความดันไขมันเส้นเลือดตีบมะเร็งค่ะ แล้วก็เบาหวานกำลังจะขุดหลุม
อ่า อืมครับ
แต่ก่อนนะคะ ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน เพราะสุขภาพเราไม่ดี ส่งลูกเรียนต่อด้วย กู้ตรงโน้น20%ก็ยังกู้
อืม
ค่ะ ก็ส่งลูกให้เรียนให้จบ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง อันนี้คือพูดจากใจแล้วกลั่นออกมาจากหัวใจ ชีวิตของคนนะคะ อาชีพ
อืม
เกษตรกรแล้วก็รับจ้าง ครอบครัวค่ะ เสาหลัก ขึ้นยี่ไก่ อุบัติเหตุสายพานตี ไส้แตก
อืม อืม
อยู่ห้องไอซียู 9 คืน
อืม
กลับมาจากบ้านนะคะ มานอน คือเราก็รักษากันตามโบราณ เอาอันโน้นให้กิน เอาอันนี้แกบอกว่า ไม่ต้องให้กินแล้วแม่นาง มันไม่ออกทางปากแล้ว
อืม
มันไม่ออกทางก้นก็บอกมันจะออกทางปาก เขาก็อ้วกออกมา
อืม
สีเขียว เยอะมาก
อืม
แล้วก็เฒ่าแก่ก็บอกว่าเตรียมตัวเลยป้าแดง เดี๋ยวส่งตัวไปโรงพยาบาลธารเวช ไปโรงพยาบาลเอกชน ค่ะ โรงพยาบาลเอกชน ไปตรวจแล้วไม่รับ เพราะเคสของเขาหนัก แล้วก็กลับมาที่พัฒนา กลับมาลูกขับรถ แกก็บอกไม่ต้องขับรถไวลูก แต่พ่อตายให้พ่อตายคนเดียว
อืม
บนรถมีแม่ มีลูก มีลูกเขย หลานน้อยอยู่ที่บ้าน กลับมาที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลตรวจ เจาะคอ เจาะสดๆ ร้องเหมือนควายโดนเชือด ตัวอาแดงนี่วิ่งหนี
อืม
วิ่งหนีแล้วก็ โรงพยาบาลบอกว่าคนไข้ที่อยู่ข้างนอก คอยก่อน เพราะในห้องฉุกเฉินมีคนไข้วิกฤต เราก็นึกแล้วต้องเป็นของเราแน่นอน
อืม
เขาก็เรียกชื่อขึ้นไป ก็ถามว่าต้องคอยใครไหม ก็บอกไม่ต้องคอยค่ะ เราต้องส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ค่ะ อาแดงไปเลย นั่งรถคู่กันไป แล้วก็แงะมาหาเขา พยาบาลก็พยายามตบมือเขาว่าให้เขารู้สึกตัว ค่ะ ถึงโรงพยาบาล พระนารายณ์ พระนารายณ์บอกว่า เอ็กซเรย์แล้วเขาบอกว่าไส้คนป่วยแตก แต่ไม่รู้ว่าแตกช่วงไหน
อืม
แต่เคสนี้ตัวอาแดงเจอหมอดี เขาบอกว่าจะช่วยให้ถึงสุดความสามารถ 6:30 คนป่วยขึ้นผ่าตัด สองทุ่มครึ่งออก
อืม
อยู่ห้อง ICU 9 คืนโดยไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย
ครับ
แล้วก็มีคนไปเยี่ยมก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่ไหวก็ไป
อืม อืม
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่ะ ก็เหมือนปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ รอดตายกลับมาแล้วมานอนพักรักษาตัวอยู่บ้าน 2 วัน แกลุกขึ้นนั่งแล้วหนองไหลออก
ครับ
หนองไหลออกบังเอิญน้องสาไปหาและเรียกให้อาแดงเอาเซซามินให้คนป่วยกิน
ครับ
อาแดงบอกว่าอาแดงไม่มีตังค์
อืม อืม
สาบอกว่าไม่เป็นไรอาแดงเอาไปกินก่อนแล้วเรามาให้มาคุยกัน
อืม
ออกมาชนะแล้วก็ถามว่าจะกินไหมแกบอกว่ากิน เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดกลางวัน2 เม็ดรู้ไหมว่า1
ครับ
อาทิตย์
อืมครับ
คุณหนูทิพย์แดงชัยภูมิได้กลับบ้าน
โอ้โหครับ
แล้วมาพักรักษาตัวอยู่บ้าน และกินเซซามินประมาณ14
อืม
กระปุก
ครับอืม
ณ ปัจจุบันนี้คุณหนูที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็เลี้ยงหลานได้ตามปกติ
โอ้โห
แล้วก็ออกทำไร่ทำนาได้เหมือนเดิม เหมือนตัวอาแดงปีนี้นะคะ คุณต๋องความดันไขมัน
ครับ
อาแดงไม่ต้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลแล้ว หมอว่าเจาะเลือดที่บ้าน
ครับ อืมครับ
แต่ก่อนนะคะ ความดันกินยาทุกโรค เช้า 12 เม็ด เย็น 9 เม็ดกินเป็นกำ
อืม ครับ
จนบอกไม่อยากให้ถึงตอนเช้าถึงกลางวัน แต่ณปัจจุบันนี้ถามว่ากินไหมคะ กินค่ะ แต่จาก
อืม
12 เช้าเหลือ 6 เย็นเหลือ 3
อืมครึ่งหนึ่ง โอ้ลดมาเยอะนะ
ลดมาเยอะแล้วก็ไม่ต้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลพัฒนาแล้วค่ะ คุณหมอมาเจาะเลือดที่บ้าน
อาแดงกินอะไรครับทานอะไรของบริษัทพรอมิต
อาแดงกินเซซามินเบต้าฟู้ดแล้วก็กาแฟ
สามตัวเป็นหลัก
ค่ะ 3 ตัวเป็นหลักค่ะ
ครับ
ค่ะ ทุกวันนี้ ถามว่าครอบครัวแดงคนป่วยยิ้มได้ไหมคะ ไม่ต้องยิ้มค่ะ เดี๋ยวนี้หัวเราะได้เลย
โอ้โหสุดยอดขอบคุณอาแดงมากครับ
จะไปไหนมาไหนสำหรับบริษัทพร้อมมิตร คุณหนูทิพย์ไม่เคยหวงค่ะ
อ่าสุดยอดขอบคุณอาแดงครับ